ร้อนมากเลย
เขียวใช่ไหมมา
เดี๋ยวแม่ค้า
อะไร
ทำไมน้ำแข็งแค่นี้เองอะ
มาแค่นี้ไง
ฮะ
โอ้ไม่ต้องพูดมากเลยเองอะ
ปกติ10 บาทน้ำแข็งเต็มแก้วไม่ใช่หรอ
ไงประมาณนี้พอนะ
ฮะไม่10 บาทแค่นี้เองอะ
จัดร้านเลยเรียบร้อย อ้าวเพื่อนๆโฟกัสเองวันนี้นะโฟกัสเนี่ยมาเปิดร้านขายน้ำนี่น้ำของเราในวันนี้นะมีหลากหลายสีมากเลยไม่ว่าจะเป็นสีเขียวสีม่วงสีส้มสีแดงสีน้ำสีดำแล้วก็มีแก้วมีหลอดแล้วก็มีน้ำแข็งรับรองเลยนะร้านเราเนี่ยเหมาะกับหน้าร้อนมากเลยเนี่ยวันนี้อากาศก็ร้อนเหมือนกันนะเนี่ยวันนี้น่าจะขายดีงั้นเราว่านะเราเริ่มเปิดร้านเลยดีกว่า แม่ค้าใจดี มาได้ยังเนี่ย
โอ้ย ทำไมวันนี้มันร้อนขนาดนี้เนี่ยทุกคนดูดิเหงื่อเรานี่คือแบบ
เฮ้ย มาแล้ว
เต็มหน้าหมดเลยอะ
อ้าวสวัสดีจ้าพ่อหนุ่มคนหล่อ
โอ้สวัสดีครับแม่ค้าอุ้ยแม่ค้าวันนี้พูดดีเนี่ย
น
หล่อี่
ร้อนใช่ไหมจ๊ะเนี่ยดูสิเหงื่อเต็มหน้าเลยเนี่ยนี่ร้อนแบบนี้หิวน้ำไหมจ๊ะ
โอ้ใช่ ร้อนมาก
ฮะ
ใช่อยู่น้ำมาก
อ๋อสงสัยร้อนจะไม่มีเสียงเลยเนี่ย
น้ำมากเลย ใช่ครับ
ได้นี่ร้านแม่ค้านะ
โอ้ย
ขายน้ำนี่มีน้ำเขียวน้ำสีม่วงรสองุ่นน้ำส้มน้ำแดงแล้วก็น้ำนี่จ้ะ
โอ้ย โอ้ น้ำนี่จ้ะ
น้ำนี่จ้ะ
น้ำนี่จ้ะที่น่าสนใจ
สนใจไหมจ๊ะ
งั้นผมเอาเป็นน้ำ
อ๋อถ้าเรื่องไม่ถูกอ่ะเดี๋ยวแม่ค้าให้ชิมก่อนก็ได้นะ
ชิมก่อนก็ได้เหรอครับเนี่ย
ได้จ้า
อุ้ยนี่ถ้าเกิดเราซื้อเลยนี่คือไปกินไปไม่ถูกใจนี่คือแบบคือไม่ได้นะซื้อไปแล้ว นี่คือให้ชิมก่อนเหรอเนี่ย
สนใจลองชิมเป็นรสไหนดีจ๊ะ
เอาทุกรสเลยครับทุกรสเลย
รสเลยเหรอจ๊ะรวมกันหรือว่าแยก
เอารวมกันเลยก็ได้ครับรวมกันเลย
รวมกันเลยนะจ๊ะโอเค
โอ้ ช่วยเปิดแล้วกันช่วยเปิดได้ไหม
ได้จ้า
โอ้
แล้วลูกค้ากินรวมกันแบบนี้แล้วจะรู้เหรอคะว่ารสไหนอร่อย
โอ้ย ไม่ต้องห่วงแม่ค้ามาครับผม
ลิ้นแยกรสนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อือหือ อืม
เฮ้ย
อืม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 
เฮ้ย หรือว่าลูกค้าจะแปลงร่างเฮ้ย
อืม ถ้าที่ผมชิมนะ รสชาติที่โดดเด่นที่สุดใน5 ขวดนี้นะที่แม่ค้ามาขายเนี่ยผมเอาเป็นน้ำแดงแล้วกันนะครับ
น้ำแดงเหรอคะ
ใช่
ได้ค่ะได้ค่ะเดี๋ยวแม่ค้าเอาแก้วใหม่ให้นะคะ
ได้เลยครับทุกคนยังไม่รู้สินะลิ้นผมสามารถรับรสได้ถึง
รสชาติ
2,785.987 องศาเซลเซียสผมครับ โอ
น้ำแดง้ใช่ไหมจ๊ะ
ย ใช่ครับ
ได้เลยนี่
โอ้ยน่ากินมากเลยอ่ะ เฮ้ยแม่ค้าครับไหนแม่ค้าก็ใจดีแล้วแม่ค้าแถมให้ผมได้ไหมครับผม
แถมเหรอจ๊ะ
แบบว่ามันยังเนี่ยยัง ใส่ได้อยู่เลยอ่ะ
แถม
ใส่น้ำได้ไหมครับใส่เพิ่มอีกได้ไหม
อ๋อได้จ้ะได้จ้ะ
อ๋อ ครับผมใส่ อุ้ยแม่ค้าใจดีอะแถมน้ำให้เราด้วยโอ้ยแม่ค้าครับ แถมผมอีกได้ไหมครับ
ฮะ
แถมอีกได้ไหมครับ
มันจะล้นแล้วนะคะลูกค้า
ยังไม่ลดเลยครับผมขออีกนิดนึงได้ไหมอุ้ยแม่ค้ายังใจดีอ่ะอุ้ยขอบคุณมากเลยนะครับแม่ค้า
จ้า
เท่านี้นะเราก็เอาตัวรอดในทะเลทรายแห่งนี้ได้แล้ว
ฮะ ทะเลทราย
ร้อนมากเลยอ่ะ
อ๋อใช่จ้ะโอเคจ้ะไว้วันหลังมาอุดหนุนใหม่นะ
งั้น ได้เลยครับเดี๋ยวมาอุดหนุนบ่อยๆเลยครับแม่ค้า
จ้า
อุ้ยดูสิ แม่ค้าจังใจดีอ่ะใจดีเกินไปแล้วนะว่านางฟ้าลงมาเกิดอ่ะ เออ หวานเจี๊ยบงั้นไปแล้วนะครับแม่ค้าสวัสดีครับสวัสดีครับ
จ้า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  แม่ค้าใจร้าย โอ้ยทำไมวันนี้มันร้อนอย่างนี้เนี่ยแล้วเมื่อไหร่ลูกค้าจะเข้าสักทีเนี่ยนี่ยืนรอ จนเราจะเปลี่ยนสีอยู่แล้ววะเนี่ยเมื่อไหร่จะมาเนี่ย น้ำไม่จ้าน้ำ ร้อนมาก
ร้อนมากเลย ทุกคนโอ้ยร้อนมากวันนี้ดูเหงื่อดิ โอ้ย
อะไรเนี่ยไม่ยืนสะบัดผมอยู่หน้าร้านฉัน
โอ้ย โอ้ยโทษครับแม่ค้าหุยนี่แม่ครับมีน้ำขายครับเนี่ย
เอาแล้วเอ็งเห็นเป็นอะไรล่ะ
อุ้ยแม่ค้าร้านนี้ hardcore ดุซะด้วยเนี่ย
เนี่ยพูดอะไรถึงฉันอะ
เปล่าครับวันนี้เปล่าบอกร้อน
แอบนินทาฉันเหรอ
ร้อน
แต่มันก็ร้อนจริงๆเลยนะ
โอ้ย
เฮ้ย
งั้นหุยมีอะไรน่ากินบ้างเนี่ยแต่เรา
ก็เนี่ยมีตามที่เห็นเนี่ย
ไม่รู้ว่าอันไหนอร่อยบ้างอะถ้าเกิดเราซื้อไปแล้วไม่ถูกใจนะ คงเสียดายเงินแน่ๆอะกินไปก็ไม่อร่อยแถมเสียตังค์อีกคิดดูนะ10 บาทนี่กว่าจะหาได้นี่ไม่ได้ง่ายๆนะกว่าจะแบบว่าทำนู่นทำนี่เนี่ยทำเงินนี่มันยากนะ เนาะมันไม่มีใครขัดก็เอาโอเคโอเคงั้นผมชิมน้ำได้ไหมครับแม่ค้าขอชิมก่อนขอชิมกัน
ร้อน ฮะอะไรนะ
ขอชิมน้ำได้ไหมว่าอันไหนอร่อยบ้างอะ
ชิมน้ำ
ใช่ครับ
เอ็งจะบ้าเหรอของซื้อของขายมาขอชิมฟรีๆอย่างนี้ได้ไงเนี่ย
อุ้ย อุ้ยชิมไม่ได้เหรอครับ
ไม่ได้
อุ้ย
นี่รู้ไหมต้นทุนฉันเท่าไหร่ดิฉันก็ขาดทุนหมดหรอกให้แกชิมฟรีเนี่ย
งั้น ต้องเลือกแล้วสินะทุกคน เอา
อากาศก็ยิ่งร้อนโมโหก็โมโหเนี่ย
เป็นน้ำเขียวแล้วกันครับน้ำเขียว
น้ำเขียว
ครับผม
ได้ รอแป๊บนึงนะ โอ้ยอะไรของลูกค้าคนนี้เนี่ยมาขอชิมฟรีรู้ไหมต้นทุนอ่ะมันแพงมากเลยเนี่ย แต่เราว่าถ้าเราตักน้ำแข็งถึงตรงนี้ต้องขาดทุนแน่ๆเลย งั้นตักนิดนึงแล้วกัน มานี่เหรอ ประมาณนี้กำลังดีเอ้ยแถมหน่อยเดี๋ยวหาว่าใจร้าย นี่ให้เยอะสุดๆแล้วนะเนี่ย โอ้ยร้อนร้อน เอาน้ำอะไรนะ
เอา น้ำเขียวครับน้ำเขียว
น้ำเขียวใช่ไหม
โอ้ยร้อนมากเลย
น้ำเขียวใช่ไหมมา
เดี๋ยวแม่ค้า
อะไร
ทำไมน้ำแข็งแค่นี้เองอะ
มาแค่นี้ไง
ฮะ
โอ้ไม่ต้องพูดมากเลยเองอะ
ปกติ10 บาทน้ำแข็งเต็มแก้วไม่ใช่หรอ
ไงประมาณนี้พอนะ
ฮะไม่10 บาทแค่นี้เองอะ
โหไม่ได้เดี๋ยวให้เยอะแล้วมันขาดทุนเนี่ยเดี๋ยว
ขาดทุนได้ไงแก้วแม่ค้าจะมาเท่าไหร่อะ
ต้องขายให้คนอื่นอีกเดี๋ยวคนอื่นก็มาซื้ออีก
โอ้ยนี่มีลูกค้าคนไหนมาซื้อเนี่ยขายอย่างเงี้ยแม่ค้า
หลอด เอาหลอดไป
โอ้
10 บาท 10 บาท
10 บาท
10 บาท
3 บาทได้ไหมเนี่ยน้ำเนี่ย
no 10 บาท
โอ้ยขายแพงกับน้ำขาดตลาดอ่ะ มันน้ำไม่อร่อยด้วยเนี่ยเพราะเราไม่ได้ชิมก่อนเนี่ย ยี่แม่ค้าใจร้าย ขี้งก
อะไรนะ
ให้น้อยปากเหม็น ไปแล้ว
อะไรของลูกค้าคนนี้เนี่ยอยู่ดีก็มาว่าเรา คนยิ่งโมโหทำให้โมโหคูณ10ไปเลยเนี่ย เมื่อไหร่ลูกค้าคนต่อไปจะมาเนี่ยน้ำไหมจ้าน้ำไหมจ้า แม่ค้าใจดี โอ้ยเมื่อไหร่ลูกค้าคนต่อไปจะมาเนี่ยอยากขายแย่แล้วเนี่ย มาได้ยัง
ก่อนที่แม่ค้าจะหาลูกค้าใหม่คนเดิมขอกลับมาก่อน
อ้าว
แม่ค้า
พ่อหนุ่ม
เดินไม่น่าปากซอยร้อนมากเลย ผมขอนั่งตรงนี้ก่อนได้ไหมพอเห็นมีที่นั่ง
อ๋อนั่งตรงนี้เหรอจ๊ะได้เลยจ้ะนั่งได้ตามสบายเลยนะ
โอ้ย
โอ้ย
ขอบคุณมากครับแม่ค้า
เมื่อกี้อะไรมัน
นั่งได้ด้วยอะทุกคน
แถวร้านเรามีตัวโอ้ย
อุ้ย
ร้อยอีกแล้ว
แม่ค้ากบแถวนี้เยอะเนี่ย
น่าจะ
โอ้ย เฮ้ยน้ำหมดแล้วเนี่ยไม่รู้ตัวมาก่อนเลยเฮ้ยถ้าว่าไปขอแม่ค้าเติมได้ไหมเนี่ยตังค์หมดแล้วเนี่ยจ่ายไปให้เมื่อกี้ ออกมาแค่นี้จริงๆอ่ะ งั้นเราติดไว้ก่อนงั้นลองถามแม่ค้าก่อนกันว่าเติมได้หรือเปล่า แม่ค้าครับผมขอเติมน้ำได้ไหมครับ
อ๋อเติมน้ำเหรอจ๊ะ ได้เอาแก้วมาเดี๋ยวแม่ค้าเติมน้ำแข็งให้ก่อนดีกว่า มา น้ำร้านเราต้องอร่อยจริงๆ
ร้อนมากเลย
มาแล้วจ้า
อุ้ย
นี
ขอบคุณมากครับแม่ค้าอุ้ยแล้วนี่ผมนั่งนานแล้วเท่าไหร่อะครับ
่ อ๋อนั่งได้เลยจ้ะนั่งนานๆได้เลยจ้ะ
โอ้ยจริงเหรอครับ
ใช่จ้ะ
โอเคขอบคุณมากครับผม
จ้า
โอ้ยดูสิทุกคน
อาสุ
ฮะ
ไม่อะไรจ้ะ
โอ้ยดูสิทุกคนแม่ค้าให้เราเติมน้ำฟรีแถมยังนั่งนานเท่าไหร่ก็ได้งั้นผมจะนั่งที่นี่ไปตลอดกาล <laughs> ทำไปทำไม โอ้ยเฮ้ยแม่ค้าใจดีจริงๆอ่ะ
แม่ค้าใจร้าย โอ้ยเมื่อไหร่ลูกค้าคนต่อไปจะมาเนี่ย
โอ้ย โอ้ยดูดิทุกคน น้ำกินไปแป๊บเดียวหมดแล้วเนี่ยเรากินน้ำแข็งหมดเกลี้ยงเลยเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
ทำไมเองคุ้นๆ
แม่ค้า
<laughs> ลูกค้าคนเมื่อกี้เหรอ
เมื่อกี้เดินไปหลังซอยมา ร้อนมากเลยขอนั่งก่อนได้ไหม
จะนั่ง
ใช่
โอ้ no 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 ไม่ได้เลยนี่ที่นั่งของแม่ค้าเท่านั้นนะจ๊ะแม่ค้าขายแม่ค้าก็ต้องไปนั่งที่นี่ไม่มีสำหรับให้ลูกค้านั่งหรอกถ้าเองจะนั่งเองก็ไปนั่งที่บ้านนู่น
เอ้า โอ้ย โอ้ย โอ้โหยดูดิทุกคน เปิดที่นั่งกว้างขนาดนี้ก็นึกว่าให้ลูกค้านั่งนั่งเองใจร้ายไม่ให้นั่งเฮ้ย น้ำหมดแล้วถ้าเป็นร้านอื่นนะปกติเขาก็ให้เติมได้นะเนี่ย แต่แม่ค้าคนนี้ใจร้ายมากอะลองถามกลับให้เติมได้เปล่าแม่ค้าครับว่าแต่ขอเติมน้ำได้ไหมครับ
เติมน้ำ
ใช่ครับ
10 บาทนะ10 บาทเติม
ฮะทำไมเติม10 บาทเติมฟรีไม่ได้เหรอ
เองจะเติมฟรีNo no ไม่ได้ต้องจ่ายตังค์มาก่อน
เฮ้ยทำไมแม่ค้าใจร้ายขนาดนี้อ่ะ
โอ้ไม่ได้เลยเนี่ยจ่ายตังค์มาก่อนเดี๋ยวฉันเติมน้ำให้
เฮ้ย
ถ้าเองจะมาขออย่างนี้นะเองก็ไปกินร้านอื่นนู่น
โอ้ยไม่กินเราก็ได้ตังค์เราหมดแล้วเนี่ย
ไปเลยไปเลยไป ไปเลย
กินแล้วก็ได้แม่ค้าใจร้ายเชอะ
อะไรของลูกค้าคนนี้เนี่ยจะมาขอเติมน้ำแบบฟรีๆ เฮ้ยไม่ไหวเลยจริงๆจะมีใครมาอีกไหมเนี่ย โกรธ
ขอบคุณที่รักกันนะ ขอบคุณที่มีกันนะ โอ้ก็ไม่รู้จะพูดอย่างไร เพื่อเติมความในใจที่มีต่อเธอ Thank you for having นะ อยากขอบคุณที่เราได้มาพบเจอ ฉันดีใจจริงๆที่ได้พบเธอ อยากบอกเธออีกครั้ง you are my world ขอบคุณที่รักกัน